ผลงานการนำเสนอด้วยสื่อมัลติมีเดีย ผลงานชิ้นที่หนึ่ง เรซูเม่ ผลงานชิ้นที่สองวิดีโอแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภรณ์ชนก โพธิ์ทองชื่อเล่นชื่อแพร อยู่โรงเรียนติณศิลป์ อยู่ชั้น P.5Alpha อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง ตำบลเสดียง เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
ผลงานชิ้นที่สาม วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบ ผลงานที่สี่ การ์ดวันแม่
ผลงานชิ้นที่ห้าวิดีโอบอกรักแม่
ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ หนูรักแม่นะคะ งานชิ้นที่หกการทดลองวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ การทดลองวิทยาศาสตร์ของหนูคือการทอดไข่ด้วยแสงอาทิตย์ค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือไข่นะคะ แล้วก็กระทะนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือตั้งกระทะไว้กลางแดดนะคะ ห้านาทีค่ะ พอทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ แล้วลองเอามือเนี่ยไปสัมผัสกระทะดูอ่ะ จะรู้สึกว่ามันจะมีความร้อนมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตอกไข่ลงไปค่ะ
Gets kick.
ทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีนะคะ แล้วเราเราจะมาดูผลลัพธ์กันค่ะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ ที่เราตักตากแดดไว้ห้านาทีนะคะ ก็มีไข่ขาวบางส่วนสุกส่วนที่เหลือก็ไม่สุก ไข่แดงเนี่ยก็ยังดิบๆอยู่เลยนะคะ หลังจากทดลองเสร็จนะคะ ก็สรุปได้ว่า ส่วนที่สุกเนี่ยได้รับแสงแดดมากกว่านะคะ และส่วนที่ไม่สุกเนี่ยมีหลังคาบังอยู่ทำให้ไม่สุกค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ทำคือเพลิดเพลินกับงานและสนุกสนานเวลาที่ได้ทำ ความประทับใจคือได้รับรางวัล และได้รับคำชมความยินดีจากคนอื่น จัดทำโดยเด็กหญิงภรณ์ชนก โพธิ์ทอง ชั้น P.5Alpha เลขที่ ยี่สิบแปด ขอบคุณค่ะ